แฟนของแฟนเก่าเบสท์ รักษ์วนีโพสต์แซะเหน็บแรงเวอร์ กลายเป็นเรื่องราวที่ดูเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆ สำหรับประเด็นการเลิกราระหว่างเบสท์ รักษ์วนีและตงตงกฤษกร หลังจากที่พ่อของเบสได้ออกมาแฉพฤติกรรมฝ่ายชาย งานนี้แฮชแท็กเบสตงตงพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์และล่าสุดในโลกออนไลน์ได้แชร์โพสต์ของแฟนคนปัจจุบันของแฟนเก่าเบสที่โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมบอกว่าแฮชแท็กในทวิตเตอร์คือหมดคำจะพูดจริงๆ อะไรที่จดไว้คือไม่ต้องใช้แล้ว ใครเปิดก่อนก็ได้เปรียบจริงๆ ตั้งแต่บอลแล้ว ขอเหอะเอาจริงๆไม่แปลกใจเลย ที่บอลเคยคบคนนึงมาถึงเจ็ดปี นี่เกิดมาไม่เคยเจอใครดีเท่าบอลมาก่อน พูดแบบไม่อวยเลย เคยเชื่อคำพูดคนนั้นที่เคยโพสต์ลงโซเชียล พอได้มาอยู่และรู้จักจริงๆ มันคนละแบบจริงๆ คนเราไม่ได้โม้ก็ยังคงโม้เหมือนเดิม หมดคำจะพูด ปล่อยให้เป็นไปตามเวรกรรม และบอลที่เคยโดนทัวร์ลงก็ถือซะว่าเป็นเวรกรรมชาติที่แล้วแล้วกัน นี่นึกถึงตอนที่บอลโดนด่าก็ยังสงสารอยู่เลย เมื่อไหร่โลกนี้จะเลิกฟังความข้างเดียว หรือเข้าข้างคนที่เปิดก่อน ที่ตอนนั้นบอกว่า move on ไว สามวันก็ move on ได้ ตอนนี้บอกว่าเพิ่งเลิกไปเที่ยวสงกรานต์กับสาวแล้ว คนเราหาความเท่าเทียม ที่ผู้ชายตอนนั้นก็รู้ว่ามีแฟนก็ยังคุยได้ มาแบบไหนก็คืนไปแบบนั้นปกติ